นี่ครับดูสิครับ สวยงามแค่ไหน ลองดูลองชมกันนะครับว่าทำยังไง สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี วันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะทำคะน้าปลาเค็มนะครับ เราจะทำยังไง เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เอาละครับ เราไม่ใส่น้ำมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราทอดปลาอินทรีแล้วเราถึงมาจัดการกับสิ่งเหล่านี้นะครับ เราก็เอาปลาใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันไม่ลงตรงกลางก็จะเอาขึ้นเลยนะครับ ปิดแก๊สก่อนดีกว่านะครับ นี่ครับ ใส่กระเทียมไปเลย ใส่พริกนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ผักคะน้านะครับ นี่ครับ เอาปลาใส่ลงไปนะครับ แล้วจัดการยีนะครับ นี่นะครับ ต้องเอาออกนะครับ นี่ยีแล้วนะครับปลาเค็ม แล้วก็คนกับคะน้าเลยนะครับ นี่ครับคะน้าปลาเค็มนะครับ ต่อไปเป็นการปรุงนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยจริงๆ น้ำตาลนะครับ ตัดความเค็มตัวหน่อยนะครับ นี่ครับ หอมจังเลย นี่ครับ นี่ครับ หอมมากเลยนะครับ นี่ครับ ปักคะน้า <coughs> คะน้าปลาเค็มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่น้ำมันใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ อาหารง่ายๆ สบายๆสำหรับเรา วันนี้ก็มือ เริ่มจับแล้วก็เริ่มกำได้แล้วนะครับ GoWat Food Channel